หลวงพ่อครับ พระธาตุเหนือพระธรรมไม่หลายเท่ากับพรบสงฆ์สองห้าศูนย์ห้า เหนือกว่าพระธรรมวินัยนะครับหลวงพ่อ ถ้าพรบสงฆ์สองห้าศูนย์ห้าเหนือพระธรรมวินัย ชิบหายกันทั้งคณะสงฆ์เรานะครับหลวงพ่อ ศาสนาพุทธเราในประเทศไทยชิบหายนะครับหลวงพ่อ โปรดตึกตอง พระสงฆ์เราถูกครอบตั้งยี่สิบสองชั้น นักการเมืองถูกครอบตั้งสิบเจ็ดชั้น คำว่าครอบหมายถึงว่าคุณไม่เป็นอิสระ พุทธองค์ท่านประกาศความเป็นอิสระ ใช่ไหมครับหลวงพ่อ ก็ผมยอมรับ ครูบาอาจารย์ทุกรูป สอนญาติโยม สอนพระในวัดของท่านให้เป็นคนดี แต่มันเป็นความดีแบบเด็กๆดีแบบเอาตัวไม่รอดอ่ะ แล้วมันจะเกิดประโยชน์อะไรครับหลวงพ่อ สอนให้คนเป็นอริยะสิครับ การที่จะเป็นอริยะได้ต้องอิสระเท่านั้นครับถึงจะเป็นอริยะได้ โปรดตึกตอง ทำไมปัจจุบันนี้ ญาติโยมชาวบ้าน เวลามีทุกข์ ไม่เข้าวัดไม่เข้าหาพระ แต่ดันไปเข้าหาพวก ร่างทรงหมอดู คิดนะครับ คณะสงฆ์เราพระสงฆ์เราคิดครับ ตรึกตรอง โปรดแก้ไขโดยด่วน กินข้าวชาวบ้าน ต้องทำงานเพื่อพระพุทธศาสนานะครับ ไม่ใช่ทำงานให้กับลัทธิมารศาสนา ผมพูดปลุกให้ตื่นด้วยองค์ปัญญานะครับ คนโง่ ก็คือคนฉลาด คนฉลาดก็คือคนโง่นะครับ ฟังแล้วเก็บไปคิด บวชมาเพื่อโปรดโยม หรือบวชมาเพื่อให้โยมโปรด คำพูดคล้ายคลึงกันแต่ความหมายแตกต่างกันนะครับ ครูบาอาจารย์ แตกต่างหลากหลาย รวมศูนย์ เกิดดุลยภาพนะครับ เปิดใจให้กว้างทำใจให้กว้าง นะครับ ไม่มีใครจะมา รักเรา เห็นใจเราเท่ากับคณะสงฆ์เรา ที่มี พระธรรมวินัยเป็นที่ตั้ง พระเถระชั้นผู้ใหญ่ อย่าถกเถียงกันในเรื่องที่ไร้สาระเลยครับ ผมพระผู้น้อยขอบิณฑบาตนะครับ เอาเนื้อเนื้อ เอาความเป็นจริงเอาสัจธรรมนะครับ จุดหมายกับวิธีการ รัฐธรรมนูญทุกอย่างเป็นแค่วิธีการ นักการเมืองไม่มีจุดหมาย พระสงฆ์เราบวชเข้ามาไม่มีจุดหมาย มันก็เหลวเปลวหมดแล้วครับ ขอเจริญพร